กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางไกลและก็ทางไกลทางใต้และก็ทางเหนือในประเทศและก็ต่างประเทศนะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ค้าคือเก่าคือเดิมพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแม่บายศรีนาคแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะนาคโบราณพี่น้องจ๋าโบราณเลยจ้าโบราณแต่ใดแต่ไรโบราณแต่พ่อแต่แม่เลยจ้ะวิธีเฮ็ดนาคโบราณเข้าช่อแบบใดเนาะจ้ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า นิ้วบายศรีผู้ข้าได้ม้วนไว้แล้วเด้อพี่น้องจ๋าผู้ข้าสิบ่ได้ม้วนให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าม้วนนิ้วบายศรีแบบโบราณเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้าพี่น้องจ๋ามีสองขนาดจะมีขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้าแล้วก็จิกใบตองตัวห่อแม่บายศรีประมาณสามนิ้วเนาะจ้าความกว้างเนาะวิธีเฮ็ดกะเอานิ้วยาวๆก่อนจักหน่อยนี่จ้ะมาทาบใส่กันแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อทาบใส่กันแนวนี้เอาห้อยเปียเข้ามาทางในจ้ะขวาซ้ายใส่แม็กแม็กไว้จ้ะแล้วก็ตัดออกนิ้วต่อไปก็เรียงกันลงมาเรื่อยๆพี่น้องจ๋าเนี่ยนี่เห็ดเรียงกันลงมาเรื่อยๆจ้ะขวาซ้ายแม็กแม็กจ้ะแม็กหน้าหลังให้เรียบร้อยเลยก็ดีเนาะจ้ะมันจะได้แน่นเนาะสมัยก่อนยังบ่มีพญานาคเด้พี่น้องเฮ็ดพญานาคผู้เฒ่าเพิ่นสิพากันเฮ็ดแนวนี้ล่ะเพิ่นว่านาคโบราณเนาะนาคโบราณเลยตะกี้กระเทยก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะกระเทยยังบ่หลายการคิดค้นอหย่างใหม่ๆก็ยังบ่ค่อยมีเด้ซุมีซุมื้อนี้กระเทยหลายความคิดสร้างสรรค์ก็หลายขึ้นบัดนี้ก็มีหยังแบบใหม่ๆไปเรื่อยๆแน่ <laughs> ที่เข้าช่อตัวนี้มาประมาณเจ็ดนิ้วเนาะจ้ะเข้าแบบนี้มาเรื่อยๆเลยจ้ะเข้าช่อแบบโบราณมาเรื่อยๆประมาณเจ็ดนิ้วพี่น้องจ๋าอืมเวลาเข้ากับเปียขวาซ้ายขวาซ้ายเรื่อยๆจ้ะบ่ได้มีอย่างมากมายดอกพี่น้องจ๋าห่างที่เอาตามความเหมาะสมเลยอันนี้ห้าและสิเข้าอีกสองนิ้วเนาะ เฮาเข้าแบบนี้ได้เจ็ดนิ้วจ้ะพี่น้องจ๋า สอง สี่ หก เจ็ด เนาะ นับนิ้วยอดทางเทิงพร้อมพอดีเป็นเจ็ดนิ้ว บัดนี้เฮ็ดอย่างนี้แล้วเรียบร้อย บัดนี้ต่อไปเอานิ้วบายศรีมาวางไว้ทางนี้ บัดนี้พี่น้องจ๋า มาวางไว้ทางนี้ใช้แม็กแม็กให้เรียบร้อยจ้ะ นี่ เอาใบตองห่อมาทางนี้ บัดนี้พี่น้อง กลับด้านนะพี่น้องจ๋านี่ อ่า หอยห่อหอยเปียจะมาอยู่ทางนี้เบิดบัดนี้ นี่จ้ะ กลับด้านกันมาแนวนี้ล่ะ ทางนี้จะใช้นิ้วยาวเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้ะ ใบตองก็ยักสั้นพี่น้องจ้ะ เรียงกันลงมาให้ตรง ทางนี้เฮาสิเอาหลายๆนิ้วแน่เด้อพี่น้องเด้อ ทางนั้นเจ็ด ทางนี้ก็สิสิบกว่าพุ่นละจ้ะ เข้าแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณสิบนิ้วกว่า กรณีหม้องนี้มันสั้นเฮาสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้เฮาก็ต่อตองเด้อพี่น้องเด้อ มันสั้นแล้วเฮาเข้าซ้อยากหรือว่าเฮาบ่มีใบตองยาวหั้นนะพี่น้องจ๋า เออบ่ว่าดอก บางเทื่อใบตองยาวมันก็หายากเนาะงามๆก็ได้ เฮาก็ต่อลงมา มันจะมีตัวยึดพี่น้องจ๋านี่ นี่ ต่อลงมาเท่านี้บ่ได้ยากจ้ะ เวลาเอาเข้าช่อมันสิได้ง่ายพี่น้องบางคนก็บ่รู้จักต่อ มันก็ยากเจ้าของหั้นนะบ่แม่นหยังดอก ใบตองพัชชามาก็บ่มีใบตองยาวมีแต่ใบตองสั้นๆ ก็อยากเฮ็ดยากจักหน่อย ใบตองมันดึงมาบ่ฮอดนะ ง่ายบ่พี่น้อง ง่าย ก็งามไปอีกแบบเด้พี่น้อง แต่งามแบบโบราณเนาะ งามไปอีกแบบ หลายๆคนก็อาจสิเป็นแล้วแหละพี่น้องแบบนี้แต่หลายๆคนก็ยังบ่เป็นเนาะจ้า เข้าช่อแม่บายศรีแบบนี้พัชชาเป็นตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีพี่น้องจ้าตัวนี้ อืม สิบเอ็ดปีสิบสองปีเนี่ยล่ะปห้าปหก อันนี้คือแม่บายศรีพื้นฐานในการเรียนบายศรีเลยเนาะแม่บายศรีโบราณนี่ เข้ามาเรื่อยๆเข้าแบบนี้ดีอย่างนึงคือเฮาบ่ต้องใส่ลวดพี่น้องจ๋าเฮาบ่ใส่ลวดก็งามเพราะว่าใบตองจะโค้งงออัตโนมัติโดยการที่เฮาบ่ต้องใส่ลวดมาดัดมาแปลงพี่น้อง เออเป็นธรรมชาติอัตโนมัติเลยจ้า เวลาเฮาเข้าแนวนี้เนาะ เฮาก็ดัดแปลงนิ้วไปพร้อมถ้าย้านนิ้วเบี้ยวนิ้วบ่ตรงเฮาก็แปลงไปนำเวลาเฮาเข้าช่อเฮาก็มือเฮาจับไปพร้อมหั้นน่ะพี่น้องจ๋า อืม ตะกี้เพิ่นแฮ่งบ่มีแม็กเพิ่นยังเฮ็ดแน่นว่าซั่นผู้เฒ่าเฮ็ด แน่นบ่ได้เคลื่อนจักเม็ด แม็กก็บ่ได้มีใช้แต่ไม้ขาด ไม่ต้องแตก ไม่ต้องสั้น เป็นอะไรพี่น้องสวยงามบ่จ้าแม่บายศรีช่อนาคแบบโบราณพี่น้องจ๋าเป็นหยังเขาเจ้าจังเอิ้นกันว่าช่อนาคเนาะพี่น้องเนาะอืมพี่น้องฮู้บ่ เวลาข้อยฉีดอันน้ำมันมะกอกแล้วเป็นจั่งใดภาพมันคือบ่อยากชัดปานใดเนาะพี่น้อง ชัดอยู่บ่ เป็นหยังเขาจังเอิ้นพญานาคพี่น้องเบิ่งตัวดีๆแหน่เนาะเป็นตัวนั้นนี่อันนี้เป็นลำตัวหรือว่าหน้าท้องพญานาคส่วนนี้คือหงอนเนาะจ้ะสมัยโบราณเพิ่นเอิ้นกันนั้นเนาะจ้ะแม่บายศรีช่อนาคแบบโบราณเนาะจ้ะเพิ่นเอิ้นช่อนาคเนาะสมัยตะกี้พี่น้องจ๋ายังบ่ฮู้จักเอาลวดมาใส่ยังบ่ฮู้จักดัดแปลงชิ้นงานเนาะจ้ะพอปัจจุบันนี้มีความเจริญเข้ามามันหยังกะ กระเทยหลายขึ้นความคิดสร้างสรรค์ก็หลายขึ้นได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าย้องเพศเจ้าของได้ว่า พวกสาวประเภทสองพวกกระเทยนี่มีความคิดสร้างสรรค์อีหลีพี่น้องจ๋าอืม นี่ เป็นจั่งใดพี่น้องสวยงามอยู่บ่เจ้าคะติชมเข้ามาพี่น้องจ๋าบ่ถึกอกถึกใจพี่น้องบ่เนาะเจ้าค่ะแม่บายศรีช่อนาคแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อจ้าบ่ได้ตกแต่งดอกไม้ให้เบิ่งเด้อจ้าบ่มีดอกไม้แล้วพี่น้องจ๋าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า